สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเมย์จะมาเปิดไพ่ให้กับคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีหกแปดนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ เป็นปีที่คุณได้สละโสดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวเมษนะคะ ลัคนาราศีแรกนะคะ ดูได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะสำหรับการนับวันที่นะคะ ดวงคนโสดเนี่ยเมย์จะแบ่งเป็นสองช่วงนะคะ ในช่วงแรกก็จะเป็นโสดแบบมีคนในใจนะคะ ช่วงที่สองเป็นโสดสนิทไม่มีใครในใจนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ โสดแบบมีคนในใจนะคะ กองแรกตัวตนคุณ กองที่สองตัวตนคนที่คุณแอบชอบ แล้วก็บทสรุปค่ะ ว้าว ได้สำรับ คิงถือคทานะคะ ขึ้นกลับหัว ช่วงนี้คุณแม่เสน่ห์แรงแบบปฏิเสธไม่ได้นะคะ อยู่เฉยๆคนก็มาชอบมาจีบนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยก็อาจจะไปปิ๊งรักกับใครบางคนที่มีเสน่ห์แบบว่าล้นเหลือมากๆเลย ห้ามใจไม่ได้เลยแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ พลังงานของคุณนะคะ โอ้โห ราชินีถือคทาสวยงามนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยมากนะคะ เป็นผู้ชายก็หล่อมาก ช่วงนี้ก็จะดูเหมือนกับว่าอ่อนเยาว์ลงด้วย ดูเด็กลงด้วยนะคะ น่าสนใจเรื่องงานก็เด่นนะคะ เรื่องเสน่ห์ก็แบบรุนแรงมากอะนะคะ เมย์มองว่าคุณนะไม่เหงาแน่นอน แล้วก็คนที่คุณแอบชอบเนี่ย ที่คุณไปปิ๊งเขาเนี่ย เขาก็มองเห็นคุณเหมือนกันนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเด่นขึ้นมา ถ้าก่อนหน้านี้จะบอกเมเม่ว่าคนที่แอบชอบเนี่ยเขาไม่ได้แบบ notice เราเลยหรือว่าไม่ได้สนใจเราเลยเนี่ย เมย์มองว่าในช่วงเนี้ยนะคะ เขาจะเริ่มหันมาสนใจคุณนะคะ ใบต่อมาเป็นสามเหรียญที่กลับหัวนะคะ ก็ต้องสับรางให้ดีด้วยนี่เตือนไว้เลยสำหรับใครที่เล็งไว้หลายคนนะ มีคนในใจหลายคนเนี่ยอาจจะแบบมีรถไฟชนกันได้ค่ะ เผลอๆเนี่ยพอแบบเขาแบบมาสนใจเราแล้วเนี่ยเขาก็มาแย่งกันจีบเราอันนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็เรื่องการสื่อสารด้วย รู้สึกยังไงคิดยังไงกับใครก็ให้สื่อสารไปแบบนั้นนะคะ อย่าไปปากกับใจไม่ตรงกันนะคะ ก็แล้วแต่เคสเนาะ แล้วก็มีสี่เหรียญกลับหัวนะคะเมย์มองว่าตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะปล่อยวางมากขึ้นนะ ก่อนหน้านี้คุณเมษเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างล็อกสเปคเอาไว้แบบตายตัวมาก หรือว่าเป็นคนที่มีความเชื่ออะไรก็เชื่อแบบนั้นนะคะ แต่เมย์มองว่าช่วงนี้คุณจะสบายสบายชิวๆมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดเด่นที่ส่งเสริมให้ตัวคุณมีเสน่ห์มากขึ้นด้วยนะคะ ช่วงนี้ มาดูที่ทางฝั่งคนที่คุณแอบชอบบ้าง Ace of Cups ที่กลับหัวนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเพิ่งผ่านสถานการณ์อะไรที่ยากลำบากมานะ บางคนอาจจะเพิ่งแบบแยกทางจากคนรัก หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องส่วนตัว เรื่องสุขภาพ เรื่องงานอะไรต่างๆ เราก็เลยแบบเหมือนยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์แบบลงหลักปักฐานเท่าไหร่นะ นี่ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องให้โอกาสเขาอยู่นะคะ คือถ้าเราชอบเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปแบบเร่งรัดให้เขาแบบสามารถที่จะตอบรับเราได้ในลักษณะของ commitment แต่ถ้าเราแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้จักกันไปก่อนนะคะ แบบชิลๆเนี่ย อันนี้น่าจะดีกว่า Emperor นะคะ บอกไว้เลยว่าคนนี้มีความภูมิฐานแล้วก็ perfect มากๆ และเขาเป็นคนที่มีความจริงใจด้วย ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้สานต่อความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะเป็นคนรักที่ดีนะคะ เป็นสามีหรือเป็นภรรยาที่ดีให้กับเราได้อย่างแน่นอน แล้วก็ทิศทางความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเราให้เวลาเขามีโอกาสนะคะ ที่จะได้เริ่มต้นกันนะสามคทากับหัวนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เขาเคยยึดมั่นถือมั่นนะคะ ในอดีตเนี่ย เมย์มองว่าเขาปล่อยแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นอดีตของเขานะคะ เมย์มองว่าเขาน่าจะจบกับคนเก่าจริงๆนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองอ่ะได้เจอกับอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องให้เวลานะคะ อย่าไปเร่งรัดละกันนะ มันเป็นช่วงที่ดีค่ะ ที่เราจะได้ไปแบบทำความรู้จักเขา แต่อย่าเพิ่งไปเร่งรัดเขานะคะ ไพ่บทสรุปนะคะ แปดดาบกับหัวดีใจด้วย เรื่องราวที่ไม่ดีค่ะ จะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ถ้าคุณสองคนนะจะรู้จักกันแล้ว เราเคยมีประเด็น มีอะไรที่ไม่ดีเนี่ยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยมันแก้ไขได้นะคะ มันสามารถเริ่มกันใหม่ได้ รวมถึงปัญหาส่วนตัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะ โดยเฉพาะทางฝั่งคุณเนี่ยจะมีคนมาจีบคุณเยอะมากเลย ช่วงนี้คุณสวยหล่อเลือกได้นะคะ ก็ตัดสินใจให้ดีละกัน แล้วก็สองเหรียญค่ะ เรื่องของการต้องเลือกมาอีกแล้วนะคะ คุณต้องมีช้อยแน่นอนเลยนะคะ ไพ่มันขึ้นส่งเสริมมากๆ ว่าคนที่คุณปิ๊งเนี่ยเขาก็จะสนใจคุณ แล้วก็จะมีคนใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ทีนี้แหละเราหนักใจแล้วแหละนะคะ อ่า แม่หมอก็ชาวเมษเหมือนกันนะคะ หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้รู้สึกดีนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อที่คนโสดที่ไม่มีใครในใจนะคะ โสดสนิทของแท้นะคะ อันนี้เดี๋ยวนี่ต้องสับไพ่สักครู่หนึ่งนะคะจะเปิดเป็นพลังงานทั่วไปนะ เพราะไม่มีคู่กรณีนะคะ ท้ายสำรับค่ะ ขึ้นเป็น Lover นะคะ Lover กับหัว ที่ผ่านมาเนี่ย ตัวของคุณเมษเองเนี่ย อาจจะไม่ได้แบบเจอกับคนที่ใช่อะค่ะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ย ปัจจุบันคุณยังโสดอยู่ คุณอาจจะจะชอบใครแล้วเขาไม่ชอบเราตอบ หรือคนที่มาชอบเราอะ เราก็ไม่ชอบเขาแบบเนี้ยนะคะ มันเหมือนกับว่าไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่ต่อกันพอดีอะนะคะ ยังไม่ได้เจอคู่แท้นั่นเองเนาะก็ช่วงนี้นะคะ เรามาลุ้นกันว่าจะดีขึ้นไหมนะคะ พลังงานนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ กลับหัว อัศวินถือดาบกลับหัว แล้วก็ Magician กลับหัวนะคะ เมย์มองว่าคุณก็เสน่ห์แรงอะนะคะ พอๆคนที่มีคนในใจแหละ แต่ว่า ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะยังไม่ตัดสินใจเลือกใครเลยนะคะ มีคนที่มีเสน่ห์เข้ามาจีบคุณหลายคนทีเดียวนะคะในเดือนนี้ แต่ว่าตัวคุณเองอะยังมองว่ามันยังไม่ใช่คนที่จะมาสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตคุณ เพราะว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าคนที่เข้ามาเพื่อที่จะเหมือนกับมีความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจังหรือแค่เข้ามาหว่านเสน่ห์หรืออยากเอาชนะอะไรเงี้ยไม่มองว่าคุณจะตัดทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้มีความเหมาะสมกับคุณ คุณก็ไม่เลือกเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าคุณรอคนที่เป็น The Magician ของคุณอยู่ ซึ่งในเดือนนี้มองว่ายังไม่เจอคนนั้นนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีนะเมย์มองว่าคุณอะเหมือนกับรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือสามารถที่จะตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูที่พลังงานของไพ่ Oracle ต่อนะคะ คือช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาทองคุณจริงๆค่ะ เพราะว่าคุณจะสวยหล่อเลือกได้นะคะ อันนี้เน้นนะคะ engagement นะคะ มี Legend Factor แล้วก็ Make the Effort ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ มีโอกาสที่คุณเมษเนี่ยจะได้เจอกับคู่ Twin Flame ของคุณนะคะ คู่แท้ของคุณเป็นคู่ที่เหมือนกับตามมาตั้งแต่อดีตชาติเลยนะคะ แล้วเขากำลังตามหาคุณอยู่จะมี engagement นะคะ แล้วก็มี make the effort ก็คือว่าเขาเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาจีบเรานะคะ เราอาจจะแค่ยืนอยู่เฉยๆ แล้วก็มีคนคนนั้นที่ใช่เนี่ยเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็อยากให้คุณรอก่อนสำหรับใครที่ไม่มีใครในใจ ส่วนกรณีที่คุณมีใครในใจแล้ว ไม่มองว่าคนคนนี้เขาน่าจะมีพลังงานของความเป็นคู่ของคุณนะ คุณได้เจอเขาแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสได้สานต่อนะ เมื่อเขาเคลียร์ตัวเองได้นะคะ อย่างที่บอกนะ ก็มีโอกาสที่คุณสองคนเนี่ยจะได้แบบเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันในรูปแบบของคนรักสักทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เคสนะ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะที่ไพ่คำแนะนำจาก Angel Answer นะคะ ช่องเมเม่นะเอาใจคนโสดนะคะ คลิปคนโสดนะจัดเต็มจัดเต็มมากกว่าคนมีคู่ด้วยซ้ำนะคะ บางคลิปนะ Within the next few months นะคะไพ่ No แล้วก็ Be assertive ภายในสามเดือนนะคะจักรวาลบอกเลยภายในสามเดือนน่ะคุณจะไม่โสดแล้วนะ แล้วคุณจะต้องไม่คิดลบด้วยนะคะไพ่ No ขึ้นนะคะ ห้ามบล็อกตัวเอง ห้ามมีกำแพงในใจที่สูง คุณต้องเปิดรับสิ่งดีๆนะคะ ด้วยการคิดบวก Be assertive นะคะ รู้คุณค่าในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เปิดรับพลังงานเนื้อคู่ที่จะเข้ามาได้เลยนะคะค่ะ เรามาปิดท้ายที่ message จากจักรวาลนะคะ ที่ส่งถึงคุณนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ให้กับคนโสดนะไพ่ Oracle นะคะ ที่ปิดท้ายเนี่ยมันจะมีครบทุกสถานะเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไพ่ message เนี่ย คนละสำรับด้วยนะคะ ให้ตามสถานะเลยนะคะใบนี้นะคะ อยากจะออกมา hopeless sinking despair Falling apart คุณเคยผิดหวังมาก่อนแน่นอนนะคะ คุณเมษที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ เรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยมันไม่เคยสมหวังเลย มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่น่าที่จะมีคู่นะ แต่จักรวาลบอกเลยนะว่าให้คุณเลิกคิดแบบนี้นะคะ จำได้ไหมคะว่าเราได้ไพ่ no ขึ้นมา อย่าบล็อกตัวเองจากความคิดแบบนี้นะคะ ให้คุณเปิดรับสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าคุณกำลังจะได้เจอคู่แท้ของคุณแล้วนะ อันนี้เป็นสิ่งที่เตือนใจคุณนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคนโสดนะ ชาวเมษแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าอยากเคลมคำทำนายดีๆแบบนี้พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะมาเปิดเช็คส่วนตัวเนี่ย คนโสดสนิทก็เช็คได้เช่นเดียวกันนะ ยินดีนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ